โอเคครับคนก็กลับสวัสดีชมแล้วอยู่กับช่อง Lao Pola กันเลยครับ มาวันนี้จะมาเล่นเกม อือฮะ เราก็จะทำ ซึ่งมันจะเป็นเกมที่เราต้อง ขายของนะครับ นี่ครับกำลังทำแพนเค้กนะ ซึ่งเรา เอาให้เลย ซึ่งตอนนี้ คนนี้เอาน้ำอะไร น้ำปั่นโอเคเอาเลย เอาภาษาไทย เอาทำไมให้มันเลือกทีหลังล่ะ ไม่เข้าใจ ล็อกอินเป็น น้ำตาลไปตอนล็อกอินเสร็จแล้วครับ โอเคคนตอนนี้ก็ ล็อกอิน Google เสร็จแล้วครับ ก็รอโหลดนิดหนึ่งครับ โคสวีทโคบี้จะชีสอดไม่รู้ครับเยอะๆรอตอนโหลดเสร็จแล้วกันครับ โอเคทุกคนตอนนี้ก็โหลดเสร็จแล้วร้อยครับ ซึ่งตอนนี้พื้นที่ผมก็หายไปห้าร้อย เอ็ม บี นะทุกคน ซึ่งเราก็จะไปในเมืองเลย ซึ่งนี่คือเมืองแรกบาวเดิม เราเป็นพ่อครัวนะครับ เราต้องทำชื่อเสียง โอเค เข้าไปเลย เราจะเข้าไปเลย ซึ่งเราต้องกดแชร์ตรงนี้เหรอ แต่ผม เอา กดแล้วอ่ะ กดไม่ติดอ่ะครูทุกคน เอา แต่ตอนนี้มันเสร็จเลย โอเคทุกคนตอนนี้ก็ออกเข้าเกมใหม่นะครับ วันนี้
ถ่ายคลิปอะไรไม่ได้ตังค์นะที
โอเคทุกคนกดไปที่ ร้านค้าเลย แล้วก็จะไปในร้านค้าเลย โอเคทุกคนไป <coughs> หาวัตหาเก็บวัตถุดิบ นะครับทุกคนจะเพิ่มคะแนนเมื่อขายอาหาร <coughs> ตอนนี้คือเราจะทำพวก ของนี้ให้ลูกค้าก่อนนะครับ เอาอะไร โอ้ยเอาเอาเอาสอนอะไรอ่ะ ดูทุกคน โอเค ซึ่งเราก็ทำน้ำไปเรื่อยๆนะครับ โอ้ ซึ่งตอนนี้ก็ทำของไปก่อนนะครับ เอาปิดไวจังเลย โอเค ซึ่งยังไม่มีคนมาซื้อนะครับ แพนเค้กโอเค ด่านนี้แล้วก็เคลียร์แล้วครับ เออ ซึ่งเราจะทำอมยิ้มสมาชิกคลับเพื่อรับรางวัล อะไรไม่รู้นะครับ โอเคครับ ซึ่งมันจะให้เราทำอะไร เออ อ๋อ ให้รับของอะไรเงี้ยครับ ซึ่งเราก็จะไปเล่นต่อเลย stage ที่สองครับ โอเคครับ มาแล้วภารกิจเสิร์ฟอาหาร สี่โต๊ะ โอเค มา ซึ่งตอนนี้ก็กำลังทำอยู่นะครับ เอาอะไร แพนเค้ก โอ้ยเกือบไหม้แล้วครับทุกคน เอ้ยทุกคน ไม่ เอ้ยชนะแล้วครับ อือหือ เกือบแพ้เพราะว่า อันนี้จะไหม้ครับ เอออย่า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  เออ โอเคครับ เล่นด่านถัดไปเลย เออซึ่ง อ๋อ ห้ามปล่อยให้อาหารไหม้นะครับ เออ อ๋อ อ่าฮะ โอเค มา ซึ่งก็จะกดเลยนะครับ นี่ครับ มา ซึ่งตอนนี้ก็กำลังทำแพนเค้กอยู่นะครับ โอเคจังหวะนี้ น้ำปั่นรอก่อนนะครับจังหวะนี้ รอก่อนใจเย็น โอ้ย รอก่อนของเยอะมากเลย รอน้ำปั่นก่อนครับ ปิดไฟก่อน อ๋ออ๋อจบแล้วครับ อะไรเนี่ย งงมากเลยครับ เดี๋ยวนี้ก็จบ ซึ่งเราสามารถหาอะไรได้อีกไหมเนี่ย เราจะดูก่อนนะครับ เออ <coughs> เคลียร์ภารกิจไปรับรางวัลก่อนนะครับ ซึ่งเราจะรับเป็น snack แล้วก็อะไร ไม่รู้ครับ ซึ่งต่อไปเรามีให้รับของตรงนี้ครับ ต้องดูโฆษณาซึ่งผมไม่ดู กด reward ไม่มีอะไรให้เล่น โอเค ซึ่ง โอ้ย มันเป็นด่านหัวใจเหรอ คือต้องทำยังไงอะผมเล่นไม่เป็นนะครับด่านนี้ อ๋อ รับคำชม โอเค โอเคครับ ซึ่งน้ำมันเนี้ย มันทำได้น้อยมากเลย โอเคครับ เฮ้ยเผื่อทำเพิ่ม ไม่เป็นไรครับ โอเค ซึ่งตอนนี้ของยังมีเยอะอยู่ครับ อะไร โอเคครับ ทำเพิ่ม ทำสองอันเลย ได้หมดเลย ตัวนี้คือลูกค้าก็มาเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ ซึ่งตอนนี้ยังไงเอาอะไร เอาแพนเค้ก แพนเค้กขายดีมากเลยครับ เรียบร้อยครับชนะแล้ว ซึ่งตอนนี้คือเราชนะแล้วจริงๆ โอเค ชนะแล้วครับทุกคน เคลียร์ โอเคครับ ซึ่งเราจะสามารถอัปเกรดได้ตรงนี้นะครับ แล้วก็รอโหลดบ่าย ซึ่งเราจะอัปเกรดอะไร ซึ่งเรา อ๋อ อัปเกรดที่วาง อือฮะ ที่วางใช่ไหม เนี่ยแหละทุกคนตรงเนี้ย น้ำก็ต้องทำแบบดีๆนะครับทุกคน ต่อไปก็จะไปเล่นต่อเลย มา ซึ่งตอนนี้คือเราต้องการลูกค้าเพียงไม่เยอะนะครับ โอเค ไปเล่นกันต่อเลย ทำให้ลูกค้าไม่หนีเหรอ สิบสามคนหรือสิบห้าคนเนี่ย มาดูกันครับ เสิร์ฟอาหารสิบสาม ทำน้ำก่อน โอ้ย เราน้ำก่อน น้ำมันทำช้า ทำอื่น โอเค ทำแพนเค้กเพิ่มนะครับ โอเค เพิ่มสองอัน โอเค โอ้โห ของเยอะมาก โอ้ยไม่ไม่ไม่ อย่าไม่ โอ้ย ของก็เยอะเยอะ อะไรเนี่ย เยอะแยะไปหมดเลย โอ้ย โอ้ย โอ้ยเร็วเร็วเอาอะไรแพนเค้กเอาไป โอ้ยแพนเค้กจะไหม้เร็วเร็วเอาอะไร เอาแพนเค้กโอเคเกือบแล้วคน มาครับ ชนะแล้วครับ สวยชนะเลยครับ ซึ่งตอนนี้เราก็ชนะแล้วครับท่านผู้ชม ซึ่ง อุ้ย season pass ผมเวลสามแล้วนะครับ ซึ่งผมก็จะไปเอาของที่ season pass กันเลยนะครับ season pass โอเค รับเลย รับ snack ซึ่งเราจะสามารถ เราจะอัปเกรดก่อนนะครับ อัปเกรดตรงไหน ไปเราต้องชนะ stage ที่เก้า โอเค มา เล่นแบบบวกเวลานะครับ ซึ่งตอนนี้เราต้อง อะไรนะบวกเวลาไป ซึ่งตอนนี้เสิร์ฟอาหาร อ๋อทำอาหาร ซึ่งตอนนี้ใครเอาอะไรก็บอกได้ โอเคครับ มาไปเลย เอาไปอีกแก้วหนึ่ง รอก่อนนะ ซึ่งคนนี้ก็ รับปั่นสองอันอีก โอ้รอก่อนเด้อ โอเค เค้กไปก่อน รอก่อนนะ น้ำปั่นมันทำช้า โอเคเอาไปก่อน โอเค เอาไปก่อน เกือบไม่ทันแล้วแพนเค้ก โอเค เก็บโอเค เอาไปแพนเค้ก ซึ่งในสิบสี่ยังไง เอาน้ำ ตอนนี้ ตัวอะไรมาอีก หมู หมู น้ำ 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 เอาน้ำอีก โอ้ยเยอะแยะไปหมดเลย เอาน้ำไปก่อน มาหนึ่งนะ สาม สอง หนึ่ง ให้ว่าน้ำมาไม่ทันนะครับทุกคน ไม่เป็นไรตอนนี้ เราก็มีเงินเยอะมากๆแล้วครับ ซึ่งเราจะไปอัปเกรดก่อนนะครับ ซึ่งเราจะอัปเกรดเครื่องทำน้ำปั่นเรา เพราะว่าเครื่องทำน้ำปั่นเรามันช้ามาก เราจะอัปเกรดอะไรอีกดี อ๋อ เพิ่มคะแนนเมื่อขายอาหารไม่เอา ซึ่งเพิ่มจำนวนอาหารที่ทำนะครับ แล้วก็อันนี้ลดเวลาทำอาหารนะครับ โอเคทุกคนคลิปนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า